ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่แวะเวียนนะครับเข้ามารับชม ในส่วนของศาสตร์การพยากรณ์นะครับตามหลัก โหราศาสตร์นะครับและหัตถศาสตร์ ซึ่งในส่วนของศาสตร์นะครับ โหราศาสตร์เนี่ยในส่วนของการพยากรณ์นะครับหรือทำนายทายทัก ก็จะเป็นศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของการดูนะครับ ฤกษ์ยามต่างๆนะครับหรือเป็นการดูที่เรียกว่า ในส่วนของโหราศาสตร์นะครับ โหราศาสตร์ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การพยากรณ์หรือทำนายทายทักนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ กราฟชีวิตนะครับการดูกราฟชีวิต สองก็จะเป็นในเรื่องของปีนักษัตรนะครับปีนักษัตรก็ ไล่มาตั้งแต่ชวดฉลูขาลเถาะนะครับมะโรงมะเสงมะเมียมะแม่ วอกละกาจอกุลต่างๆนะครับหรือในส่วนของ การดูนะครับ ราศีที่เราเกิดเนี่ยนะครับอันนี้ก็ เป็นตำรับตำราที่เรียกว่าโหราศาสตร์ ทีนี้ก็จะมีอีกศาสตร์หนึ่งนะครับที่เรียกว่า หัตถลักษศาสตร์นะครับหรือหัตถศาสตร์ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของสัญลักษณ์นะครับ ลายมือลายเส้นของเราเนี่ยแหละนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ ในส่วนของตำราโหราศาสตร์โบราณนะครับหรือหัตถศาสตร์นะครับ ก็บอกว่าในส่วนของเส้นนะครับ ของคนเราก็จะมีอยู่สามเส้นหลัก จะมีเส้นชีวิตเส้นสมองนะครับแล้วก็เส้นใจหรือเส้นจิตใจ เส้นแรกเรามาดูเส้นชีวิตนะครับจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ ลักษณะเส้นชีวิตนะครับก็จะลากผ่าน นะครับมาลักษณะนี้ บางคนเส้นชีวิตนี่ยาว ยาวมาจนถึงข้อมือลักษณะนี้นะครับ ลักษณะเส้นชีวิตที่ยาวนะครับหมายถึงอะไร ก็จะหมายถึงลักษณะนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะอายุยืนยาวนะครับลักษณะนี้ นี่เขาก็จะเรียกว่าเส้น ชีวิตนะครับที่ยาวมานะครับมีโอกาสนะครับอายุยืนยาว มากกว่าเจ็ดสิบปีนะครับ ทีนี้เส้นชีวิตนะครับบางคนนะครับ เอฟ ซี ก็ถามว่าลักษณะ เส้นชีวิตแบบไหนนะครับที่ ดีนะครับ ลักษณะเส้นชีวิตที่ดีนะครับเหมือนที่ผมวาดนี่แหละนะครับ เส้นจะต้องไม่ขาดนะครับไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับ ลักษณะเส้นที่ตัดก็ไม่ดีเหมือนกันถ้าเส้นตัดขวางแบบนี้ หมายถึงเรื่องของอุปสรรคในชีวิตนะครับ หรือลักษณะที่เป็นเกาะ เกิดขึ้นในส่วนของเส้นชีวิตก็จะเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บโรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไตต่างๆไม่ดีนะครับหรือลักษณะเส้นชีวิตที่ขาด ขาดก็คือไม่ต่อกันเนี่ย ตามตำรับตำรานะครับเกี่ยวกับเรื่องของ นะครับให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเรา ทีนี้ลักษณะเส้นที่สองนะครับจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านมา เส้นนี้นะครับเขาเรียกว่าเส้น สมองนะครับ ตามตำรับตำรานะครับใครมีลักษณะเส้นสมอง นะครับที่สั้นแบบนี้นะครับหมายถึงอะไรก็หมายถึง เรื่องของนะครับสติปัญญาความเฉลียวฉลาดนะครับก็คือไม่ดี นะครับแล้วก็ลักษณะเส้นสมอง นะครับที่ยาวมาลักษณะนี้นะครับ ตามตำรับตำรานะครับ เส้นสมองที่ยาว ลักษณะนี้ จะเป็นบุคคลนะครับที่ มีความเฉลียวฉลาดนะครับ มีความรอบรู้อยู่ในตัวนะครับ ลักษณะเส้นสมองที่ยาว จุดที่สามนะครับก็จะเป็นลักษณะเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ ลักษณะเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ บางคนก็มีลักษณะเส้นนะครับที่ วิ่งเข้ามาแล้วก็หยุดอยู่ตรงบริเวณ เนินเสานะครับ หรือใต้นิ้วกลาง อันนี้ตามตำรับตำรานะครับ ลักษณะเส้นแบบนี้นะครับ เขาบอกว่า จะเป็นคนนะครับที่ ลักษณะจิตใจนะครับ ใจน้อยน้อยใจบ่อยนะครับ ลักษณะเส้นนี้เพราะว่าเส้นใจสั้น หรือบางคนนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ลักษณะนะครับ ถ้าเป็นผู้นำคนนะครับ เป็นเจ้าคนนายคนเนี่ยก็จะใช้ อำนาจในทางที่ผิดนะครับ หรือ ทีนี้นะครับเขาบอกว่าตามตำราใครมีลักษณะนะครับ เส้น ใจนะครับที่วิ่งเข้าหาในส่วนของเนินพฤหัสนะครับ แบบนี้นะครับ ตามตำรับตำรานะครับ ใครมีลักษณะเส้นนะครับ ใจนะครับที่วิ่งเข้าตรงบริเวณเนินพฤหัสเนี่ย ตามตำรับตำรานะครับ ก็จะเป็นคนนะครับที่ มีโอกาสนะครับที่จะได้ นะครับเป็นเจ้าคนนายคนนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เส้นที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นของภาพรวม เส้นที่วาดนะครับ ทั้งสามเส้น เส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจ อันนี้ดีหมดนะครับ เพราะว่า ไม่ขาดไม่เป็นเกาะนะครับ ลักษณะลายเส้น แต่ทีนี้มาดูลักษณะนะครับ ตรงบริเวณใต้นิ้วก้อยเนี่ยนะครับ ของใครหลายคนก็อาจจะมีนะครับ ลักษณะเส้นนะครับที่วิ่งขึ้นตรง ใต้นิ้วก้อยเนี่ยนะครับ บางคนก็มีเส้นสองเส้นบ้างนะครับ สามเส้นสี่เส้นเนี่ยนะครับ ลักษณะนี้ ลองดูนะครับ ลักษณะ เส้นที่เกิดนะครับ เกิดอยู่บริเวณเนินพุธนะครับ เส้นใต้นิ้วก้อยหรือเส้นตรงเนินพุธเนี่ย อันนี้วาดให้ทุกท่านได้เห็นชัดเจนนะครับ ก็จะขึ้นลักษณะนี้นะครับ ตามตำรับตำราเนินพุธ เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ เกี่ยวกับเรื่องของ การเจรจานะครับ ทีนี้ลักษณะนะครับ เส้นที่เกิดขึ้นนะครับ ตามตำรับตำราเขาบอกว่าข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นบุคคลที่พูดจาดีนะครับ มีเสน่ห์นะครับ เป็นคนที่พูดจาดีนะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง เป็นบุคคลที่มีเสน่ห์นะครับ ข้อที่สามนะครับ ค้าขายดีนะครับ มีกำไร เพราะว่าเราพูดจาดีนั่นเองนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ก็บอกว่าถ้าเป็นนักพูดนะครับ หรือนักบวชนักเทศน์เนี่ยยิ่งดีนะครับ พูดแล้วก็ คนอื่นคอยตามนะครับ ข้อที่ห้านะครับ ถ้าเป็นนักธุรกิจก็จะถือว่าดีนะครับ การทำธุรกิจนะครับ ข้อที่หกนะครับ เป็นบุคคลที่มีการวางแผนที่ดีนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ จะมีความสามารถนะครับในการโน้มน้าวนะครับ จิตใจคนนะครับ ลักษณะลายเส้นลายมือแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเลือกนะครับ เลือกงาน ที่เกี่ยวกับคน นะครับ ในส่วนของเส้นที่เนินพุธนะครับ ก็บอกว่าก็จะใช้คำพูดเป็นหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นะครับอาชีพครูนะครับ อาชีพนายหน้านะครับ อาชีพ เลขานะครับ หรืออาชีพนักพูดนะครับ ก็จะถือว่าดีนะครับ ใครมีลักษณะลายเส้นนะครับ ที่อยู่ใต้นิ้วก้อยหรือเนินพุธนะครับ ถือว่าเกี่ยวกับเรื่องของ วาจานะครับ มีทรัพย์เนี่ยแหละ คลิปนี้ ขอจบการนำเสนอนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ